ถ้าฝึกไปนานๆเข้าเนี่ย สิ่งที่เราบันทึกไว้ในอดีตนะมันไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอก ที่เราไม่รู้คือเราอยู่ใน ความรู้สึกทางโลกมากเกินไป ในรูปรสกลิ่นเสียงไงตู้ ปัจจุบันมันเดินหน้าไปเรื่อยๆมันไม่หยุดไง หยุดก็คือมานั่งสวดมนต์หรือมา ฝึกสมาธิฝึกจิตนะมันอยู่ไง ถ้ามันอยู่นะเนี่ยมันเบาแล้วเนี่ยมันก็ย้อนอดีตได้ที่ตัวเองบันทึกไว้ เหมือนชาติปัจจุบันที่บันทึกอะตั้งแต่เด็กมามันก็จะเห็นภาพ มันก็จะมีความรู้สึกเวลาเรานึกมีความรู้สึกมันก็ไม่มีอะไร มันก็มีความสุขมั่งความทุกข์มั่งพบเพลินใจดีใจเสียใจนั่นแหละ ก็อยู่งั้นแหละ ปัจจุบันมันก็ย้อนไปอดีต ชาติที่แล้วชาติก่อนๆนะ มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับทุกไปไหนมาไหนเนี่ยเราเห็นปั๊บเนี่ยเราเคยทำเราก็รู้แล้ว ชาตินี้ไม่เรียนเลยแต่รู้ แสดงว่าอดีตแล้ว ใช่นั่นคืออดีตมีจริงกรรมมีจริง นรกสวรรค์มีจริงๆเลย ฝึกไปเหอะ เตรียมตัวตายแน่นอน ท่านว่าฝึกไปนี่เราก็กำหนดได้อะ ตายแล้วเกิดเลยก็ได้ท่านว่าเข้าท้องเลยก็ได้ ไปเทวดาก็ได้ไปพรหมก็ได้หรือไม่เกิดก็ได้ ใช่ไหมเอาอะไรไปไม่ได้เลย เอาไปได้ไหมไม่ได้ <laughs> แล้วมันไม่ใช่ของใครแล้วโลกเนี้ย ของมนุษย์สัตว์วิญญาณทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของหมดเลย อ้าวเราทำไมไม่ฝึกล่ะ ฝึกสิไม่ง่ายไม่ใช่ยากอะไร สวดมนต์ไปเนี้ยห่างจากความรู้สึกโลกอย่างน้อยๆก็ นอนสวดให้หลับ ค่อยๆรู้ แก่ไปเรื่อยๆแหละ แก่แน่นอนแล้ว ไม่กลัวแล้วแต่เนี้ย
ครับ
ไม่กลัวตายแล้ว รู้แล้วไม่กลัวแล้ว ถ้ายังไม่รู้ก็กลัวแล้วแต่เนี้ย
แล้วสิ่งที่เราจะเอาติดตัวไปได้ครับหลวงตามีแค่อะไรครับ
กรรมไง อารมณ์สุดท้ายที่ออกจากร่างนะ ที่พุทธเจ้าท่านสอนเรื่องทุกข์นะ ทุกข์คือสิ่งที่ทนไม่ได้ไง ไม่ใช่ทุกข์เกิดจากผัวทิ้งเมียทิ้ง <laughs> ไม่ใช่นะอันนั้นมันทุกข์ตัวเองทำเอง แต่ทุกข์จริงๆเลยคือออกจากร่างเนี่ยจิตมันควบคุมธาตุไม่ได้นะใช่ไหม ควบคุมไม่ได้นะ มันต้องออกนะ สมัยที่ฝึกแค่ไม่ฝึกใน โรงพยาบาลนะห้องดับจิตหรือ หมดอุบัติเหตุนะ โหย มันจะเข้าบังคับไม่ได้มันก็ออก บังเข้าออกออกอยู่นั่นน่ะ มันก็เหมือนมนุษย์นี่แหละ มันก็ร้องห่มร้องไห้โอ้ยทุกขเวทนา อารมณ์อย่างนั้นจนกว่าหมดอายุของกรรมโน่นนะ มันเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้อะออกแล้วเนี่ย มนุษย์เปลี่ยนได้ท่านบอก เองไปพิสูจน์ดูดีใช่ไหมมนุษย์เรานี่เปลี่ยนอารมณ์ได้เพราะมีรูปกับนามไง ถ้าออกจากร่ามเนี่ยมันเป็นนามธรรม อารมณ์ไหนอารมณ์นั้นไง ตามกรรม ตามอายุไขของอารมณ์ นี่คือพุทธศาสตร์จริงๆนะ หลวงตาจะกูจะอยู่ทำไมวะ ลาออกดีกว่าไปหาที่ ที่สวดมนต์ไง <laughs> ที่ที่มีอาหารโต๊ะ มีอาหารมีที่อยู่อาศัยอยู่เลย เลยไปยึดทำเมืองนาโน่นนะ ยึดเท่าทุกวันเนี่ย เพราะนั้น ทุกอย่าสึกกันแล้วกัน อ้าว ก็ถูกแล้ว <laughs> ถ้าสึกแล้วจะไปไหน ต้องไปทำงานใช่ไหม ปัจจุบันนี่ลองไปเนี่ย น่าไปไหม <laughs> ไม่รู้จะเอาไงกับชีวิตเลยเนี่ยโลกมันรับประทานทั่วโลกเนี่ยโอ้โหโชคดีแล้วเราได้มีเวลาสวดมนต์
บางคนบอกตั้งหลักไม่ทันเตรียมใจไม่ทันเลยครับหลวงตา
โอ้นี่ยังน้อยไปนะถ้าภัยธรรมชาติมามันไม่ทันนะตาย จะรู้มันจะมาเมื่อไหร่ แต่มันมาแน่นอนนะทั่วโลกไม่ใช่นะปั่นป่วนไปทั่วโลกตอนเนี้ย นี่ขนาดโลกเบาๆนะเนี่ยถ้าภัยธรรมชาติมาที่ไหนก็ พังที่นั่นนะแล้วตู้จะเหลือเหรอ เตรียมตัวไว้อย่างน้อยๆก็ นึกถึงพระไว้เวลานอนก็สวดมนต์นะ เวลามันมาเราก็สวดมนต์เราก็จะไปกับพระไง
หลวงตาครับขณะที่เราสวดมนต์นะครับถ้าเรากำหนดแผ่ไปที่แผนที่ประเทศไทยแล้วครับ แล้วเราต้องแผ่ไปยังจุดอื่นๆที่เราเคยไปอีกไหมเพราะว่าถ้าแผ่ไปที่ประเทศไทยแล้วก็น่าจะครอบคลุมพอแล้วไงครับ
มันไม่พอหรอก แผ่ไปเถอะ แผ่จนสวดหมดก็ได้ จนหมดเวลาสวดนะ ไม่แผ่ก็จะคิดอย่างอื่นนะบางคนนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ก็เอาแผ่ไปก็หมดเรื่อง มันจะได้เมตตาด้วย
มีคนฝากสตังเราไปทำบุญหล่อพระแต่พอไปถึงที่งานเรากลับ ลืมทำให้เขาครับหลวงตาแล้วจะทำอย่างไรดีครับ
เอา ย้อนหลังได้เนี่ย เขาหลอกกันเยอะแยะไป ใส่ตู้วัดนี้ยังได้เลยนะใครหล่อพระองค์เนี่ย มีส่วนด้วย ก็โอเคแล้วไง
ครับ
ไม่เห็นยากเลย เนี่ยเขามีตู้อยู่นะ หยอดตู้ได้ มันเนี่ยทำบุญกับพระวัดเนี่ยทุกอย่าง ทุกอย่างไง
ครับ
ก็ถูกละ
อยากฝึกให้คนเห็นเราแล้วรู้สึกดีมีความสุขครับหลวงตา
โอ้โหมันต้องคน พรหมวิหาร พรหมวิหารต้อง อารมณ์ต้อง เปลี่ยนอารมณ์ไม่ดีต้องเปลี่ยนไว ให้ไวที่สุดแหละ พออารมณ์ไม่ดีนะ มันก็นำในสิ่งที่ไม่ดีเข้ามานะใช่ไหมอารมณ์ดีนะ ถ้าอารมณ์อยู่ในพรหมวิหารเนี่ยหรือความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอารมณ์ มันก็สว่างตลอดนะ ใครเห็น เขาก็มีความสุขอะ
การดูดวงมีประโยชน์อย่างไรคะ
ไม่มีอ่ะ ถ้าคนอื่นเขาจะไปดูเราได้ยังไงนอกจากตัวเราเองอะ ตัวเองไม่รู้จักตัวเองไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วไป หมอดูเหรอ หมอดูนะถ้าถูกก็
เจ้า
เจ้าถ้าผิดก็เจ๊งไง โกหกไง จริงไหมล่ะ หมอดูเนี่ยสะดุ้งกันทุกคนเลยนะเนี่ย ดูตัวเองนะดีที่สุด ใช่ไหม
ครับ แล้วการสวดมนต์ครับหลวงตาจะทำให้เราอยู่เหนือดวงอย่างไรครับ
ทำไม โอ้ถ้าตู้ไม่สวดเราไม่รู้หรอกฮะ มีคนถามหลวงพ่อเลย เองยังไม่สวดเลย เองก็ถามโน่นถามนี่แล้ว ยังไม่ทำเลยนะไม่ได้หรอกท่านบอก
ครับ
ท่านบอกหลวงตาว่าเองสวดจนรู้อ่ะ ถ้าไม่รู้ว่าอย่าเลิกก็แล้วไม่รู้เองสวดจนตายนั่นแหละ โอ้ใหม่ๆอยากรู้ไง สวดทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละ จริงๆ เพราะมีความรักหลวงพ่อท่านไง ความรักความผูกพันเนี่ยเวลาท่านบอกเราก็ทำไง เวลาทำมันก็ มีความรู้สึกว่าเหมือนกับท่านบอกแหละ ท่านบอกให้ทำเราทำไปเรื่อยมันก็เหมือนกับท่านที่บอกให้เราทำนั่นแหละ ถ้าเราทำไม่หยุดไง
หลวงตาครับการจับภาพหลวงปู่กับภาพหลวงตาต่างกันอย่างไรครับ
จะไปจับภาพหลวงตานะเว้ย บารมียังไม่พอ จับหลวงปู่ดีกว่าบารมีเต็ม เพราะอยู่กับท่านมา10 ปี10 กว่าปีนะ หลวงพ่อไม่ใช่ธรรมดา
เพราะเขาบอกว่าเวลาจับภาพหลวงตาแล้วนึกถึงหลวงตาง่ายกว่าหลวงปู่ครับ
ก็ได้นะพูดถึงแต่อย่าห่างจากหลวงพ่อนะ
ครับ อยากดูสามแดนโลกธาตุต้องทำอย่างไรครับหลวงตา
โอ้ยมันจะไปยากอะไรก็บอกแล้วมนุษย์เราเนี่ยมีรูปมีนาม ไปได้หมดนะยกเว้นข้างล่างเขาไม่ให้ไป เนี่ย ไปที่ไหนก็ได้ นั่งอยู่ในตู้ยังไปได้นะนึกถึงบ้านก็ไปได้แล้วนะ
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าแม่เมื่อเขาทำอะไรใช่ไหม แต่ถ้า ทุกฝึกไปเนี่ยกำหนดไปก็จะเห็นว่าแม่ให้ทำอะไร
ครับ
มันฝึกทั้งนั้นแหละ ไม่ฝึกก็มีของเก่า บางคนไม่ได้ฝึกหรอกมีของเก่า เคยเห็นเด็กไหม เกิดมาเนี่ยจำความได้มันยังพูดได้หลายภาษาเลย มันพูดได้ยังไงเราไม่ได้เรียนมันก็ของเก่านั่นแหละ นั่นคือภพชาติ นั่นคืออดีต นั่นคือการเวียนว่ายตายเกิดตามความเป็นจริง เด็กมันไม่รู้มาจากไหนอ่ะ
ครับ
หลวงตาเจอเรื่อยอ่ะ เกิดมา ร้องเพลงจีนยังได้เลยนะ ใครอ่ะ ไม่ได้เรียนภาษาจีนเนี่ยมันร้องได้ยังไงล่ะ มันก็ต้องเป็นนักร้องเก่าใช่ไหมล่ะ มันถึงร้องได้ <laughs> แถวบ้านสมัยก่อนน่ะ คนสมัยก่อนเวลา <laughs> คนตายเอาปูนไปป้าย ไปดูตามญาตินะถ้ามันมีปานตามที่ป้ายนะลูกหลานมาเกิดประมาณเนี้ย คนโบราณเขาเชื่อเรื่องพวกนี้ แต่คนในยุคปัจจุบันเนี่ยวัตถุมันเจริญ บางคนไม่เชื่อนะห่างเลยฮะ ไม่เชื่อยังไม่พอนะด่าพระเองนะ <laughs> ไม่รู้อะไร
ครับ ที่หลวงตาเคยบอกว่าถ้าเราอารมณ์สบายบุญที่เราเคยทำไว้ตั้งแต่อดีตจะเข้ามาแต่ถ้าเกิดว่าเรา
ใช่
มีอารมณ์ที่ทุกข์หรือหงุดหงิดบาปกรรมที่เราเคยทำไว้จะตามเรามาเร็วขึ้นเหมือนกันไหมครับ
ถูกเลย กรรมที่ส่งผล ที่เราเห็นทุกวันเนี่ย มันมาจากตาหูจมูกลิ้นกาย เราไม่ได้สังเกตตัวเองเฉยๆหรอก เราไม่ได้ฝึกเราก็ไม่รู้ เพราะนั้นผู้ที่อยู่อารมณ์ดีเนี่ย ความดีมันก็ มาตลอดอะ ใช่ไหมพอความไม่ดีมามันก็เปลี่ยนมาเป็นความดีนะ ความดีก็ทรงอยู่ตลอดนะ มันไม่ได้ยากอะไรอะ แต่ถ้าเรานึกถึงความไม่ดีเนี่ย มันจะไปรู้ความดีได้ยังไงอะ ถ้าจิตดีนะมันก็รู้ทั้งดีและไม่ดีนะ ไม่ต้องคิดยากแล้วไม่ต้องไปคิดหลายชั้นหรอกคิดตามความเป็นจริงนั่นแหละ
แต่บางคนเขาบอกว่าจะนึกดียากครับเวลาเห็นอะไรก็ชอบนึกไม่ดีก่อนอย่างเห็นคน
เขาสวดมนต์ไปดิ
ครับ
แผ่ไปดิ ให้เปลี่ยน ให้จิตอยู่กับพุทธมนต์ อยู่กับ ไตรสรณคม อยู่กับคำภาวนา อยู่กับคำสวดอยู่กับคำบริกรรมมันแหละ บริกรรมบ่อยๆมันจะเกิดความเคยชิน ถ้าไม่ทำนะ ท่านบอกเองอยู่เฉยๆถ้าเองไม่สวดมนต์เองก็คิดถึงเรื่องโลกนั่นแหละ จิตเองจะอยู่ไม่ได้หรอกเพราะจิตมันไว มันมาตาหูจมูกลิ้นกายมันไวเข้าใจไหม จะควบคุมมันได้เนี่ยเองก็เก่งแล้วทั้งว่า เองจะควบคุมมันได้มันใช้เวลา ถ้าควบคุมไม่ได้มันก็เบนกระแสได้ มันก็กำหนดได้
ครับ หลวงตาครับทำไมหลวงปู่ถึงต้องเผายืนครับ
โอ้สมัยนั้นน่ะ หลวงพ่อท่านสั่งไว้แต่ท่านสั่งไว้ไม่กี่คนนะ
ครับ
ท่านบอก เผาถ้าเผายืนเนี่ยข้าจะทำให้อะไรดู
ทำอะไรให้ดู
ใช่ น่าเสียดายทางวัดเขาไว้ทั้งปีนึง ท่านให้เผาภายใน7 วันไง
ครับ
ตอนที่ฟังน่ะ มันไม่มากนะ คนไม่มากแล้วไม่ใช่คนแถวนั้นด้วยคนที่อื่นไง คนแถวนั้นแหละ
ไปคัดค้านไม่ได้
มันไม่ได้เลย
อยากรู้เรื่องทิพยอำนาจจากการสวดบทพระมหาจักรพรรดิครับหลวงตา
มันก็เหมือนอาคมอ่ะคนที่เล่นอาคมโบราณเขาจะรู้ อาคมกับจิตมันก็ต้องเป็นเนื้อเดียวกันมันจะใช้ได้คนโบราณที่เขารักษาโรคนั่นแหละ คนที่คงกระพันชาตรีอะไรพวกเนี้ยโบราณนะเขาตั้งใจบริกรรมจริงๆถ้าคำบริกรรมอยู่กับเราอ่ะ มันจะอะไรจะเกิดขึ้นนะ ไม่อธิบายฮะ เพราะคนในยุคนี้ มันไม่เหมือนยุคหลวงตายุคหลวงตามันไม่มีวัตถุ มันก็สักมั่ง เล่นโน่นเล่นนี่เรื่องอาคมเรื่องพวกนี้แหละ มันอยู่กับโลกจิตวิญญาณโดยตรงนะ แต่ยุคนี้อยู่ในยุคของ วัตถุ มันก็เลยเล่นวัตถุกันทั้งคืนนะ ไม่เห็นแต่ตุ ดูเล่นหรือเปล่า เฮ้ย เล่นแต่ไม่ได้เหมือนเก่า เล่นไม่ชี้นี่ก็เล่น แต่เล่นไม่นานนะ
หลวงตาครับ อยากอุทิศบุญกุศลที่ทำมาให้กับผู้อื่น แต่กลัวว่าบุญตัวเองจะลดลงไงครับ
โอ้ ท่านบอก <laughs> ท่านบอกเองจุดเทียนหลายๆเล่มมันสว่างไหม
สว่างครับ
อ้าวก็ถูกแล้วยิ่งให้ยิ่งสว่าง